ลำบากอยุติธรรมและไร้ความหวังคือสามคำที่ผู้อพยพชาวโรฮิงญาบรรยายสภาพความเป็นอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่บังกลาเทศ ลำบากหมายถึงสภาพความเป็นอยู่ที่เลือกไม่ได้พวกเขาถูกจำกัดบริเวณให้อยู่ภายในค่ายผู้ลี้ภัยเท่านั้น เข้าไม่ถึงบริการทางสุขภาพและการศึกษา อยุติธรรมผู้หญิงและเด็กชาวโรฮิงญาแทบไม่มีความปลอดภัยภายในค่าย พวกเขาถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยชายชาวโรฮิงญา หรือนักการเมืองท้องถิ่นชาวบังกลาเทศ ไร้ความหวัง ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือ ไอ ซี เจ มีคำสั่งชั่วคราวให้รัฐบาลเมียนมาใช้อำนาจทั้งหมดที่มีป้องกันการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวโรฮิงญา ระหว่างที่ศาลพิจารณาคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่กลายเป็นว่ารัฐบาลเมียนมาไม่เคยให้ความร่วมมือใดๆ ตรงกันข้ามนายพลมินอองไลน์พยายามให้ผู้แทนคณะใหม่โต้แย้งคำร้อง เมื่อเขาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีภายหลังจากรัฐประหารสำเร็จ ทั้งหมดนี้ทำให้ชาวโรฮิงญาพยายามหาลู่ทางออกจากค่ายผู้ลี้ภัยอีกครั้ง แม้ว่าพวกเขาต้องฝากชีวิตไว้กับขบวนการค้ามนุษย์
อ๋อพี่ไปไหนอะ
เส้นทางที่พวกเขาเลือกคือจ้างกลุ่มติดอาวุธพาเดินทางไปยังเมืองย่างกุ้งก่อนเดินทางเข้าไทย บางส่วนเลือกเดินทางโดยเรือข้ามมหาสมุทรเดินทางไปยังประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซีย ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาพบว่ามีเรือผู้อพยพอย่างน้อย สิบสาม ลำเดินทางออกไปยังประเทศที่สาม แต่ไม่ใช่ทุกลำที่รอดชีวิต